สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับ มาเรียนออนไลน์นะครับกับครูเสริมสิทธิ์นะครับ ในรายวิชา วิทยาการคำนวณนะครับเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่4ความปลอดภัยในการใช้เทคโนโลยี สารสนเทศนะครับ ความปลอดภัยนะครับในการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับหัวข้อนี้นะครับ หน่วยการเรียนรู้นี้นะครับมีตัวชี้วัดนะครับมีตัวชี้วัด ก็คือใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทำงานร่วมกันอย่างปลอดภัย เข้าใจสิทธิและหน้าที่ของตน เคารพสิทธิของผู้อื่น แจ้งผู้เกี่ยวข้องเมื่อพบข้อมูลหรือบุคคลที่ไม่เหมาะสมนะครับ เป็นตัวชี้วัดในการเรียนรู้ของหน่วยการรู้นี้นะครับก็คือความปลอดภัยในการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ นักเรียนมาดูนะครับ นักเรียนมีวิธีการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างไรให้ปลอดภัย นะครับนักเรียนจะใช้ยังไงนะครับทุกวันนี้นะครับเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ มีความก้าวหน้านะครับมีความก้าวหน้าไปมากนะครับแล้วก็มีหลากหลายนะครับ นักเรียนจะรักษาข้อมูลของนักเรียนอย่างไรนะครับ นักเรียนจะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ นักเรียนมาดูสไลด์ ถัดไปนะครับ นักเรียนมาดูตรงนี้นะครับ อันตราย นะครับอันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อันตราย นะครับก็คือการใช้งานอินเทอร์เน็ตจะต้องระมัดระวังอยู่เสมอนะครับ หากนักเรียนปราศจากความระมัดระวังแล้วนะครับอาจก่อให้เกิดอันตราย กับผู้ใช้งานนะครับได้นะครับก็คือ โดยอันตรายที่เกิดจากการใช้อินเทอร์เน็ตมีดังนี้ นะครับก็คือ การเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมนะครับบางทีเราเล่นนะครับ เราเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมนะครับก็คือข้อมูลอาจจะเป็น เกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับเด็กนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับ ลามกอนาจารนะครับนักเรียนอาจจะ ใช้ข้อมูลแชร์ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับ เช่นเป็นข้อมูลอย่างไรนะครับ ข้อมูลที่เป็นเท็จ นะครับข้อมูลที่เป็นเท็จ ข้อมูลที่ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายและ เสียชื่อเสียง เช่นอะไรครับ เช่นนักเรียนนะครับแชร์หรือ นะครับโพสต์ข้อมูลของคนอื่น นะครับโดยไม่ใช่ความจริง นะครับเอารูปคนอื่นไปตัดต่อให้เกิดความเสียหายตัวนี้ก็เป็นการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมนะครับ การ ล่อลวงเยาวชนนะครับเกิดขึ้นจากอะไรครับก็คือเกิดขึ้นจากการใช้ เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะครับ เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะกับการพูดคุยในโปรแกรมสนทนาผ่านอินเทอร์เน็ต ต่างๆนะครับ ก็จะเกิดการล่อลวง ได้นะครับถ้าเราใช้ไม่ถูกต้องนะครับ สไลด์ถัดไปนะครับ การหลอกลวงแบบ phishing นะครับการหลอกลวงแบบ phishing ก็คืออะไรยังไงนะครับ ก็คือ มักจะมาในรูปแบบของการส่งอีเมลนะครับส่งอีเมลมานะครับ หรือเว็บไซต์เพื่อหลอกลวงให้เราเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะครับอาจจะส่งมาทางอีเมลนะครับ ส่งมาทางอีเมลแล้วก็ให้เราตอบกลับนะครับให้เราตอบกลับ หรือ ให้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของเราไปนะครับ ผู้ที่ได้ข้อมูลเราไปก็อาจเอาไปทำ นะครับเอาไปทำความผิดได้นะครับ การหลอกลวงแบบฟิชชิ่งนะครับตรงนี้นะครับ ต่อไปก็คือการก่ออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็คือเป็นการใช้คอมพิวเตอร์ในการกระทำผิดนะครับเพื่อให้ผู้อื่นเดือดร้อน นะครับ ใส่ข้อมูลไปนะครับ ต่อไปนะครับก็คือการกระทำผิดกฎหมายโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะครับเช่นอะไร เช่น ข่าวลวงนะครับ ข่าวลวง เป็นการใช้ คอมพิวเตอร์กระทำผิด นะความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ โดยรู้เท่าไม่ถึงการนะครับเช่นมีข่าวลวงนักเรียนก็แชร์ไป ซึ่งเป็น ข่าวที่ไม่ถูกต้องนะครับ ต้องตรวจสอบที่มา ก่อนนะครับก่อนแชร์นะว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ นักเรียนดูสไลด์ถัดไปนะครับ ผู้ที่กระทำผิด นะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับหรืออินเทอร์เน็ตนะครับจะต้องได้รับโทษตามพรบนะครับพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิด นะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือพรบคอมพิวเตอร์นะครับมีความผิดนะครับ มีพรบคุ้มครองนะครับมีความผิดนะครับถ้า นักเรียนทำผิด นะครับ สไลด์ถัดไปนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ นักเรียนมาดูตัวอย่างการกระทำผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับมีตัวอย่างอะไรบ้างนะครับตัวอย่างการกระทำผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ก็คือ1นะครับ1ก็คือ เจนแอบเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ของแต้วนะครับเพื่อจะคัดลอกการบ้านวิชาคณิต โดยที่แต้วไม่อนุญาต ให้เจนมาใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของตนนี่ตัวนี้ก็มีความผิดนะครับแอบเข้าถึงข้อมูลของเพื่อนหรือของ คนอื่นนะครับเนี่ยเขาไม่ให้ข้อมูล นะครับแต่มาแอบเปิดมาแอบคัดลอกก็เป็นความผิดนะครับ สองนะครับตัวอย่างที่2ก็คือการกระทำของเจนครั้งนี้ทำให้คุณครูสงสัยว่าเจน นะครับสงสัยว่าเจนและ แต้วนะครับ ลอกการบ้านกันเห็นไหมนะครับเหมือนกันนะครับลอกกันมาใช่ไหมครับ คุณครูจึงสั่งลงโทษให้ทั้งสองคน ทำการบ้านเพิ่มอีกคนละ3ข้อเห็นไหมครับ ทั้งที่แต้วอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับแต่เพื่อนได้รับลงโทษด้วยนะครับนี่คือความผิดทางพรบคอมพิวเตอร์นะครับอาจจะ เป็นความผิดนะครับ มาดูนะครับที่ตัวอย่างไปเมื่อกี้นะครับ ความผิด นะครับความผิด ของเจนนะครับความผิดของเจนที่ นะครับแอบ นะครับเข้าไปถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ของแต้วเมื่อกี้นะครับก็คือเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น โดยไม่ได้รับอนุญาต นะครับตามพรบก็คืออาจจะจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือ นะครับหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนี้มีความผิดนะครับ ก็คือเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ต่อไปเข้าถึงข้อมูลของผู้อื่น โดยไม่ได้รับอนุญาตนี่เข้าถึงข้อมูลของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตก็มีความผิดก็คือจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับนี่คือความผิดนะครับนักเรียนดูความผิดตรงนี้นะครับคือ เข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับก็6จำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 10,000 ทั้งจำทั้งปรับแล้วก็เข้าถึงข้อมูลของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับจำคุกไม่เกิน2ปี แล้วก็ปรับไม่เกิน 40,000 ทั้งจำทั้งปรับ นะครับ นะครับนี่คือความผิด นะครับ ตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับคุณครูจะให้ดูแนวทางการป้องกัน นะครับแนวทางการป้องกัน แนวทางการป้องกันอันตรายจากการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะเรา นะครับจะมีแนวทางในการป้องกันอย่างไรนะครับก็คือ อย่างแรกเลยคือไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนี่ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวให้คนอื่นรู้นะครับ ต่อไปก็คือติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสนะครับติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ตั้งรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบนี่เวลาเครื่องมีเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับนักเรียนก็ต้องตั้งรหัสผ่าน นะครับใครมาเข้าใช้ก็จะติดรหัสผ่านนะครับ ไม่ไปพบบุคคลที่ รู้จักทางอินเทอร์เน็ตเพียงลำพังนี่บางคนรู้จัก คนในโซเชียลนะครับ เพียงวันสองวันก็ไปพบเขาเนี่ยก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ห้ามนะครับต่อไปก็ศึกษากฎหมายเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตนะครับศึกษาพรบนะครับ ศึกษาพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ศึกษาพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ศึกษาพรบคอมพิวเตอร์นะครับว่าทำผิดพรบมีอะไรบ้างนะครับนักเรียนก็ ดูนะครับ แจ้งคุณครูหากพบเห็นการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ไม่เหมาะสมนะครับเวลามีคนเข้าอินเทอร์เน็ตที่ไม่เหมาะสมนักเรียนก็แจ้งคุณครูนะครับแจ้งครูได้นะครับ ไม่เข้าเว็บไซต์ที่เผยแพร่เนื้อหาผิดกฎหมายนี่นะครับ เนื้อหาไหนที่ผิดกฎหมายนักเรียนก็จะไปเข้าเช่น เว็บไซต์เกี่ยวกับการพนันจะเป็นเว็บไซต์ ผิดกฎหมายนะครับนักเรียน เช่น เกี่ยวกับผิดกฎหมายเช่นเว็บการพนัน นะครับเป็นต้นนะครับ ไม่หลงเชื่อข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตโดยง่ายนะครับ ข้อมูลไหนที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนักเรียนก็ต้องตรวจสอบดีๆนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับต้องรู้ที่มาที่ไป ของแหล่งข้อมูลให้ถูกต้องนะครับถึงเชื่อถือให้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือแนวทางนะครับการป้องกันอันตรายจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ มีแนวทางการป้องกัน หลากหลายวิธีนักเรียนก็เอาไปใช้นะครับเอาไปใช้ประโยชน์ในการใช้ โซเชียลในการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับในการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็ ขอจบนะครับคลิป ในการ เรียนการสอนของวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ